ฝุ่นเยอะนะวันนี้แล้วแดดร้อนมากเลยฉันมาเหนื่อยมากเลยแกก่อน
ใช่
ใส่อะไรมา
ก็ล็อกความชุ่มชื้นให้ผิวหน้าไง เดี๋ยวเราต้องไปออกแดดแรงขนาดนั้นอ่ะ เดี๋ยวผิวหน้าก็แห้งกลางหมด
มึงนี่เป็นเอามากนะหนักขึ้นทุกวันทุกวันนะไปเลยเอาที่สบายใจเร็วเร็ว เอาเลยนะ
ก็มาเด้
รับ เอาแล้วไม่ตีมา ไอทีนะ จะเล่นไหมเนี่ย
แกอย่ามาทำลายผิวหน้าอิ่มน้ำของฉันนะ เดี๋ยวความชุ่มชื้นของฉันแตกหมดทำไง
มากไปหน่อยไหมไอ้ถังเนี้ย เมื่อไหร่จะเอาออกสักที
ก็ฉันอยากล็อกความชุ่มชื้นให้ผิวหน้าเด้ง อิ่มน้ำอยู่ตลอด
น่ารำคาญนี่ นี่ไปใช้นามูไลท์ SNAILWHITE Beauty Glow Drops ล็อกความชุ่มชื้นให้ผิวอย่างล้ำลึกผิวหน้า glow ใสนุ่มเด้งอิ่มน้ำในขั้นตอนสุดท้ายของการบำรุงผิวหรือออกแดดจะใช้ก่อน makeup ทุกครั้งหน้าชุ่มชื้นอิ่มน้ำไปอีกนานเพราะมี almond oil ไฮยาลูรอนและสารสกัดจากเมือกหอยทากให้หน้านุ่มเด้งอิ่มน้ำผิวขาวกระจ่างใสสีผิวหน้าเนี่ยสม่ำเสมอด้วยนะที่สำคัญอ่อนเยาว์ขึ้น สวยก็ตอนในใส่หัวอะไรอีก ปัง
หาซื้อได้ตามร้านค้าสะดวกชั้นนำหรือช็อปสะดวกสะดวกเพียงโทร 02 024 4444